เปิดวาร์ปนางเอกน้องใหม่วิกหมอชิต ที่หลายคนทักเหมือนนาวทิสานาฏ มาแล้วจ้านางเอกน้องใหม่แกะกล่องจากวิกหมอชิตเจ็ดสีสำหรับสมาย ศศินา พนมธรณิตกูล ที่ล่าสุดกำลังจะมีผลงานเร็วๆนี้ ประเดิมละครเรื่องแรกในชีวิต ในละครเรื่องพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบ รับบทเป็นลิลพัฒน์ คาแรคเตอร์ลูกคุณหนูจบจากนอก เอาแต่ใจกับคุณพ่อ แต่กับคนอื่นมีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่น อยากได้อะไรก็ต้องได้ สำหรับสมาย ศศินา เกิดวันที่ 4 มีนาคม พ.ศ. 2540 จบจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เอกภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา สมายเข้าสู่วงการบันเทิงได้ เพราะเคยได้รับรางวัลนางงามหญิงสวย และรางวัล Miss Popular Vote นอกจากนี้ก็เคยเป็นดาวมหาลัย เดินแบบ ถ่ายแบบ เล่น MV เพลงเขินเหมือนกันไหม ศิลปินนครหลวง จากนั้นก็เข้ามาแคสติ้งกับทางช่อง 7